โอเคครับออกจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมสุ่มได้อ่าคุกกี้รสอัลมอนด์มานะครับ ก็วันก็จะมารีวิวนะครับ รีวิวตัวของมันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ่าตอนนี้ก็ผมอัพเป็นเลเวลยี่สิบแล้วนะครับ ก็ มาดูซิ skill ดูดีกว่านะครับ skill ก็คือเหวี่ยงกุญแจมือนะครับ ไปจับศัตรูนะครับ ที่มีพลังชีวิต max นะครับ ที่ต่ำที่สุดนะครับ ไม่รวมสิ่งที่ถูกเรียกออกมานะครับ และสร้าง debuff นะครับ กระจายความเสียหายนะครับ ในสัดส่วนที่กำหนดนะครับ ไปยังเหล่าเป้าหมายสูงสุดนะครับ ห้าตัวนะครับ ที่เชื่อมโยงกับศัตรูนะครับ อ่าใช้ skill อย่างระวังนะครับ เพื่อไม่ให้ skill ขาดตอนนะครับ อืมทำมาแบบนี้ น่าจะใส่เป็น รถ cool time นะครับ อืม ผมว่าน่าจะน่าจะเหมาะกับรถ cool time นะครับ ก็ เดี๋ยวลองไปใช้ดูครับ เพียวๆก็ดีกว่านะครับ โอเคเดี๋ยว เอาด่านแรกแล้วกันนะ เดี๋ยวลองมาทดสอบดูนะครับ ก็สมบัติก็อ่ะสมบัติ อืมสมบัติก็อ่ะตามนี้แล้วกัน เดี๋ยวมาดู skill ของคุณลุงนะครับลุงอัลมอนด์นะ โอเค โอ้ต่อยเหมือนนักมวยเลย บวมขาวเปล่าเนี่ย เอ้ามันปล่อย skill แล้วดูดูไม่ทัน โอ้ผมลืมเอารถ cool time มาลืมใส่นาฬิกามา ไม่เป็นไร นี่ครับมันจะมัดนะ เหมือนมัดสกรูนะครับให้อยู่ที่เป้าหมายนะ อ่ะต่อยไปต่อยไป โอเค ปล่อยเลยครับนี่ครับ เหมือนมันตรึงนะครับตรึงศัตรูนะแล้วก็สร้างความเสียหายนะเล็กน้อยนะ อืมผมว่าเหมาะนะครับสำหรับ พี วี พี นะ ว่าน่าจะโหดอยู่นะ ใส่ cool time นั้นก็ตรึงนะครับ โอเคถือว่า น่าปั้นอยู่นะสำหรับผมนะ อ้าว ตั้งนาน เซิร์ฟมีปัญหาแน่นอนสงสัย อย่างค้างนะครับ <laughs> โอ้ผมนึกว่ามือถือผมค้างอะเมื่อกี้ อ่ะเดี๋ยวมาทดสอบ อีกครั้งหนึ่งนะ ผมก็งงว่าทำไมยังไม่มา มา สงสัยคนเล่นเยอะนะครับเซิร์ฟค้างนะ นี่ครับต่อย ต่อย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 โซรัสนะ อืมเหมือนโซ่ทำ damage ความเสียหายเล็กน้อยนะ เหมือนกับการกลึงนะครับ นี่ครับกลึงนะ โอเค อืมเหมือนไม่มี damage นะครับมันมันกลึงเฉยๆนะครับนี่ครับมันไม่ขึ้นอ่า damage นะครับ ต้องให้แอลมอนโจมตีนะครับถึงจะมี damage นะครับ เหมือนโซ่นะครับไว้สำหรับกลึงสกรูเฉยๆนะครับ ต่อยเหมือนนักมวยเลย <laughs> อ่ะ เดี๋ยวผม ปล่อยเลย นี่ครับมันเหมือนจะกลึงนะครับโอ้โห ต่อยทีเดียวสามตัวเด่น ผมว่า combo กับเอสเปรสโซ่กับลาเต้ผมว่าน่าจะโหดอยู่นะรวบรวบเข้าตรงกลางนะครับแล้วก็ ดึงนะครับ แล้วก็เอสเปรสโซ่อ่า ใส่ combo นะครับแล้วกับลาเต้ใบนะครับโอ้โหผมว่าทีมระเบิดแน่นอนทีมฝั่งตรงข้ามนะ อ่ะโอเคครับก็ ผมก็มารีวิวเพียงเท่านี้นะครับสำหรับนี้ผมขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ